ญาติโยมทุกท่านประนมมือครับ ตั้งใจสมาทานศีลรับศีลพร้อมกันครับตั้งนะโมสามจบ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะปัญจศีลานิยาจามะ ทุติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะ ติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะตติยัมปิมะยังพันเต วิสุงวิสุงรักขณทายะติสรเนนะสหปัญจศีลานิยาจามะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
บอกไปในเบื้องต้นว่าหนึ่งประกาศความดีของคน สองเจาะจงอุทิศส่วนบุญให้ ประการที่สองนี้คือเจาะจงอุทิศส่วนบุญให้ ตั้งแต่วันที่หลวงพ่อท่านได้ หมดลมหายใจไปธาตุลมดับธาตุไฟดับ ก็ชื่อว่าตาย เพราะนั้นลูกศิษย์สาธุชนก็ได้ ทำการดำเนินการในการที่จะบำเพ็ญกุศลเจาะจง เพื่อที่จะแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวทีต่อหลวงพ่อ และต้องการที่จะทำให้เกิดเป็นบุญและอุทิศเจาะจงให้กับท่าน ท่านจะ เราจะทำให้หรือไม่ทำให้ก็ตามแต่ด้วยที่ท่านรักษา ศีลเจริญภาวนาและจากโลกนี้ไปในร่มเงาของผ้ากาสาวพัสนั้น
ลูกศิษย์ อ่าช่วยรับของจากหลวงพ่อด้วยครับ
ยะถาวาริวหาปุราปริปุเรนติสาครังเอวะเมวะอิโตตินังเปตนังอุปกัปปติเอเตตังปฏิตังตุมังเกปเมวะสมิจจโตสัพเพปุเรนตุสังกัปปาจันโทปนะระโสยะตามณิ โชติลโสยะถาสัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวะวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนาสีนิสเนจังวุธาปจายโน จัตตารโอธัมมาวัฏันติอายุวโนสุขัง พะลัง
สาธุ